ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย หรือผักบุ้งแก้ว วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ หกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ สี่ร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้สี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้สิบแปดบาทต่อกรัม ดอกแควันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนวันนี้ยี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่วันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้เจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้สี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้สามสิบแปดบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ยี่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้สามร้อยบาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ สองบาทสามสิบ ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สี่บาทสิบ ตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ หกบาทสิบ ตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูสดวันนี้ หนึ่งร้อยแปด บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ